สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ อันนี้อยู่กันในสวนยางนะครับ ยางพาราปลูกยางร่วมกับไม้ป่านะครับ ก็คือตอนนี้ยาง 8 ปีเข้าสู่ปีที่ 5 ปีที่ 9 นะครับ ไม้ป่าก็ 5 ปีเข้าสู่ปีที่ 6 นะครับ เพราะว่าเราปลูกยางไปก่อนนะครับแปลงนี้นะครับก็ยางนะครับ3นะครับคูณ 7 แล้วก็แซมไม้ป่าตรงกลาง 3 เมตรนะครับ ก็ยางนะครับปีนี้นะครับ2568 นะครับตอนนี้ก็ตุลาคมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำการเปิดกรีดแล้วนะครับ เพราะว่ายางอายุเยอะแล้วนะครับ มันโตก็ ไม่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ไม่โตเท่าไหร่นะครับยางก็ลักษณะประมาณนี้ครับเนี่ยพ่อก็มาทำเครื่องหมายนะครับ ว่าได้กี่ต้นนะครับ 12 ไร่นะครับ ก็รอบแรกรู้สึกว่าจะได้ 600-700 ต้นนะครับ ในการเปิดกรีด อาจจะใช้วิธีกรีดเองนะครับกรีดหนึ่งนะครับ เว้น 2 เว้น 3 นะครับ ก็แล้วแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม้ป่าก็เริ่มที่จะ มีต้นนี้นะครับที่สูง เลยยางขึ้นไปจนนู่นนั่นก็คือไม้เทพทาโรนะครับ ไม้เนื้อหอม แล้วก็ไล่ด้วยมอกกานี นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นประดู่ดอกแดงต้นนั้นนะไม้หยี นะครับ แถวนี้นะครับจะเป็นไอ้นั้นก็จะเป็นไม้มะริด แถวนี้จะเป็นไม้รวมนะครับ ไม้รวมก็คือผมจะมีหนึ่งแถวคือเอาไม้ทุกอย่างที่ มีนะครับปลูก เสริมลงไปในแถวเดียวกัน ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของ กันเกลาหรือตำเสาทั้งแถว แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะเป็นจำปาทองทั้งแถว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างละหนึ่งแถวหนึ่งแถวยกเว้นแถวไหนที่มีปัญหาครับแถวนี้บางอย่างมันมีปัญหาไม่โตผมก็เอาไม้บางอย่างที่โตดีมาปลูกครับ อันนี้ก็จะเป็นนู่นสูงสุดละนี่จะเป็นพยุงไหหลำ ครับคือพยุงไหหลำช่วงนั้นที่โด่งดังมากครับ ผมก็มาปลูกไว้โตบ้างไม่โตบ้าง ผมก็เอาอย่างอื่นมาแซมนะครับ ตรงนั้นก็คือ พยุงไทยนะครับตัวพยุงไทยก็โตดีนะครับ ตอนนี้นะครับไม้เราเริ่มโตนะครับ ผมไม่ได้เน้นให้มันโตเร็วเท่าไหร่ก็คือเรา ใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้าง มันทำให้ยางใส่นะครับ แต่ว่าไม้ป่าบางครั้งก็ไม่ได้ใส่ทำให้ยางนะครับ ก็แบ่งอาหารไปให้ไม้ป่านะครับ ไม้ป่าก็ไปดูดกับยางครับบางต้นครับเนี่ยหมอกกรณีต้นนี้ก็มีปัญหาน่าจะอะไรเข้าไปเจาะแล้วก็ตายนะครับ แล้วผมก็มาปลูกซ่อมอีกนะครับ ก็คือการปลูกไม้ป่าไม่ใช่ปลูกทีเดียวแล้วก็ นั่นเลยนะครับ บางต้นที่ตายแล้วก็มาซ่อม ถ้ารุ่นหลังเนี่ยถ้าซ่อมเนี่ยผมจะซ่อมไม้ประเภทที่โตเร็วเลยนะครับ ก็คือพวก ในตัวของไอ อากาเซียหรือไอตัว ในตัวกฐินนะครับกฐินเทพานะครับ ก็เอากฐินเทพามาลงนะครับ แต่ไม่ได้ปลูกมากครับเพราะกฐินเทพาเนี่ยเป็นไม้ที่ นะครับหาอาหารเก่งหาน้ำเก่งนะครับ ก็ดูดน้ำเก่ง มันโตเร็วดูดน้ำเก่ง ก็ปลูกเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดินเราก็จะมีปัญหา ในโซนของพวกยูคานะครับพวกนั้นก็เป็นไม้ที่หาน้ำได้เก่งนะครับทนแล้งนะครับ เราก็มาปลูกไว้บ้างครับ เพื่อให้เขาดึงน้ำนะครับบริเวณรอบๆ ก็จะทำให้ ดินมันจะชื้นนะครับ ตรงที่เราปลูกนะครับ แต่ว่าอย่าปลูกเยอะนะครับ ในกลุ่มของ พยอมนะครับพยอมเนี่ย แถวนี้จะเป็นพยอมทั้งหมดนะครับแล้วก็มีปัญหาแล้วก็อย่างอื่นมาซ่อมปัญหาก็คือนะครับการใช้ นะครับการใช้ของหนอนแล้วทำให้เกิด ชันนะครับออกมาแล้วก็จะหักพอหักแล้วมันก็จะแตกใหม่เนี่ยพวกนี้รอยหัก รอยแตกใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ หยับชันนะครับ ชันพวกนี้ครับก็จะถูกขับออกมานะครับจากลำต้นเพื่อออกมาเป็นรูของ ตัวที่หนอนชัยแถวนี้ก็จะเป็นจำปาทองนะครับจำปาทองเป็นไม้ที่โตดีโตเร็วทรงพุ่มสวยแต่ข้อเสียคือ นี่ครับที่ติดแล้ง นะครับตายไปหลายต้นนะครับต้นเท่าขาก็ยังตายนะครับนี่พวกที่รอดอยู่พวกนี้นะครับจำปาทองเนี่ยโตดีโตสวยแล้วพุ่งทะยานนะครับสุดไปถึงจนปลายยางแล้วแต่ก็เสียคือไม่ทนแล้งเลยนะครับถ้าแล้งยาวเนี่ย ของผมตายไปเยอะนะครับหลายต้นนะครับขาต้นเท่าขาแล้วนะครับยังตาย นี่คือในกลุ่มของจำปาทอง พวกมอกกานีเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตดีโตเร็ว นี่นะครับใหญ่นี่มอกกานีนะครับปลูกหลังยาง3 ปีนะครับ ใหญ่กว่ายางนะครับแล้วก็ขึ้นไปนู่นสุด ข้างบนแล้วนะครับนู่น นะครับมอกกานีแถวนี้เป็นมอกกานีนะครับทั้งหมดนะครับก็จะขึ้นสวยมีอยู่ต้นหนึ่งที่ตายไปน่าจะเกิดจากพวกหนอนชัยนะหนอนมอดนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมเจอในกลุ่มของมอดที่ชัยลำต้นนะครับในกลุ่มของต้นกล้าเล็กๆนะครับเจอมอดชัยค่อนข้างที่จะเยอะ นั่นคือเป็นปัญหาของในกลุ่มของมอกกานี ครับแถวนี้มอกกานีนะครับ มอกกานีแล้วก็พวกยางแถวนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของยางนานะครับยางนาแถวนี้นะครับทั้งแถวนะครับที่โตขึ้นสวยนะครับแล้วก็ต้นไหนที่ไม่โตแล้วก็แซมอย่างอื่นเข้าไปอันนี้รอบก่อนก็จะเป็นผสมกับไอ พยอมนะครับพยอมมีปัญหาเยอะนะครับ พยอมเนี่ยเหนื่อยมากนะครับ อีกตัวนี้ก็คือจะเป็นพยุงนะพยุงไทยนะครับพยุงไทยเนี่ยเราพยายามบังคับนะครับให้มันสูงขึ้นไปนุ่น จะได้ลำต้นเหมือนฝั่งข้างล่างครับลำต้นตรงขึ้นไปใช้วิธีการตัดแต่งเรื่อยๆนะครับกิ่งที่มันโค้งออกเราตัดนะครับเดี๋ยวมันก็จะ สูงขึ้นไปเองนะครับช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะคดโค้งอย่างนี้ก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับ พอเราปลูกระยะนานนะครับเดี๋ยวมันก็จะตรงขึ้นไปเองครับเราก็พยายามตัดกิ่งให้เอาที่สูงขึ้นไป ส่วนตัวสักทองนะครับ ขึ้นดีนะครับขึ้นตรงขึ้นดีข้อเสียสักทองก็คืออย่าปลูกเมื่อยางอายุมากแล้วนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ร่มเนี่ยจะโตช้านะครับเป็นคล้ายๆไม้เสียบผีเขาเรียกนะครับมันจะโตนะครับโคนไม่ใหญ่มันจะเล็กแล้วเรียวขึ้นไปแต่ถ้าเราปลูกให้ถูกจังหวะนะครับปลูกก่อนเนี่ยอย่าปลูกพร้อมยางนะครับเพราะมันจะไปบังยางนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือปลูกหลัง3 ปีเนี่ยขึ้นจนไปถึงข้างบนยางแล้วนะครับอันนี้คือสักทองกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าปลูกมากนะครับก็คือในกลุ่มของไม้แดงนะครับไม้แดงเนี่ย นะครับแถว นะครับจะเป็นไม้แดงนะครับไม้แดงโตเร็วนะครับดู ครับต้นนั้นก็ใหญ่กว่ายางไป เกือบเท่าตัวแล้วนะครับไม้แดงเนี่ยใหญ่เร็วโตเร็ว นะครับใบข้างบนก็ลักษณะประมาณนั้นนะครับแต่ก็เสียคือชอบล้มชอบพรวก เจอลมเจอพายุนะครับมันจะไปก่อนตัวอื่น <laughs> นะครับจะชอบล้มกว่าตัวอื่นหลายลูกค้าผมหลายคนก็ไปปลูกเขาว่ามันโตเร็วโตดีมากแต่ก็เสียคือนะครับไม้แดงมันจะชอบล้มนะครับถ้าเจอลมนะครับไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่โล่งหรือแถวรอบๆนะครับเน้นให้ปลูกไว้ข้างในหน่อยมันจะดีนะครับเอานอกๆเอาไว้ก็จะเป็นในกลุ่มของพะยูงนะครับจะแข็งแรงหรือสักทองนะครับก็จะแข็งแรงกว่ากับไม้บางตัวเราก็ต้องเลือกพื้นที่ปลูก มกนีระวังเรื่องของมอดชัยต้นนะครับ ตะเคียนทองนะครับระวัง หนอนชัยต้นนะครับตะเคียนทอง แล้วก็ตามเสานะครับสองตัวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของหนอนชัยต้นจำปาทองระวังในพื้นที่ที่เล้งยาวนานนะครับก็จะมีปัญหา เรื่องของถ้าแล้งนานก็จะยืนต้นตายเนี่ยพวกนี้เพิ่งฟื้นมานะครับ เนี่ยดูโดนทำลายแล้วกิ่งก็จะทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันแรงนะพอได้ฝนนะครับมันก็จะดีนะครับ ถ้าโซนใต้ที่ผมอยู่อำเภอสะเดาเนี่ยพวกปลาดูพวกมะค่านะครับจะไม่ค่อยโตจะมีปัญหาเรื่องของการโตครับโตช้านะครับโตค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็ จะเลื้อยนะครับจะโค้งแล้วก็ ไม่เหมาะนะครับผมคิดว่าผมไม่เหมาะสำหรับพวกกลุ่มนี่ครับ พวกประดู่พวกมะค่านะครับเนี่ยปลูกพร้อมกันกับอายุพวกนี้นะครับโตช้านะครับไม่ค่อยเหมาะเหมือนต้นนู้นนะครับทิ้งใบหมดอยู่ๆก็ทิ้งใบแต่ก้าน โค้งไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือไม่ค่อยเหมาะนี่ครับคือในกลุ่มของตะเคียนที่ผมว่าเจอปัญหานะครับ หนอนนะครับเข้าชัยนี่ กับหนอนเข้าชัยแล้วก็ออกขี้ชันออกมาแล้วก็หักแล้วก็แตกขึ้นไปใหม่วนเวียนอยู่อย่างนี้หลายรอบนะครับ นี่ ครับชันที่ขับออกมาครับหนอนตัวนี้นะครับที่เข้าไป นะครับแล้วก็ขับขี้ชันออกมาแล้วก็บางต้นถ้าหนอนตายนะครับมันก็ทะยานขึ้นไปแต่ถ้าหนอนไม่ตายนะครับมันกัดจนรอบนะครับรอบต้นแล้วข้างบนไม่ได้ส่งอาหารเหมือนต้นนี้ไม่ได้ส่งอาหารข้างบนข้างบนก็จะเริ่มตายแล้วแล้วแต่แขนงใหม่นะครับเนี่ยแต่แขนงใหม่เราต้องเลี้ยงแขนงใหม่นะครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับในกลุ่มของ ตะเคียนทอง แล้วก็กันเกลา นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ในกลุ่มของพยอมนะครับสามตัวนี้ที่เจอปัญหา นะครับ ไม้บางตัวเราเจอปัญหาเราก็มาบอกกล่าวกันแต่มันขึ้นอยู่กับการพื้นที่หรือการจัดการนะครับถ้าหลายคนจัดการดีมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาแล้วนี่ครับเหมือนเนี่ยนี่พยุงไทยแล้วนี่พยุงไทยก็โตดี นี่พวกมาค่าพวกมาค่าโมงพวกประดู่พวกอะไรเนี่ยครับดูทิ้งใบแล้วก็ไม่ค่อยโต ครับในกลุ่มของ กันเกลาหรือตามเสานะครับจะชอบแตกพุ่มหนอนจะชอบลงใบลงยอดนะครับกันเกลาเนี่ยหนอนจะชอบลงที่ปลายยอดนะครับการกัดกินยอดนะครับ ตอนนี้นะครับยอดก็จะกินไปหมด ครับ เนี่ยเรามันเป็นพุ่มเยอะเราก็ต้องแต่งสางขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราต้องการไม้เราต้องการลำต้นเนี่ยแตกขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับในการตัดแต่ง หอมเนี่ยหอม ตัวไม้หอมก็คือตัว นะครับ ผมปลูกไว้รู้สึกว่าจะประมาณสัก 3-4 ต้นนะครับ พวกจันหอมนะ น่าจะเหลืออยู่ ต้นหนึ่งแต่ข้อดีของเขาคือเขาจะแตก นะครับ แตกลำต้นไปตามรากนะครับเนี่ยต้นที่เกิดขึ้นมาต้นเนี้ยคือเกิดมาจากราก ตรงกลางระหว่างร่องมันก่อนครับเกิดอยู่หลายต้นผมตัดออกเพราะว่าเวลาเราจัดการสวนเนี่ยจัดการยาก จันหอมไม่ใช่จันหอมครับไม้เทพทาโร่ขออภัยตัวนี้คือไม้เทพทาโร่นะครับหอมครับกลิ่นหอมครับตัวนี้โตเร็วนะครับโตเร็วมาก ครับโตเร็วแล้วก็ ต้นไม้หยีต้นไม้หยีถ้าเราปลูกร่วมกับไม้ป่าเนี่ยค่อนข้างจะโตเร็วนะครับถ้าเราปลูกไว้ที่โล่งๆโตช้า ไม้หยีก็อย่างน้อยก็50 ถึง 100 ปีครับถึงถ้าใครอยากจะตัดไม้ ครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือสวน ยางพาราปลูกร่วมกับไม้ป่านะครับก็ ยางพาราก็8 ปี 9 ปีไม้ป่าก็5 ปี 6 ปีนะครับก็ เหมาะสำหรับคนที่นะครับ จะจัดการพื้นที่ให้มันมีประโยชน์สูงสุดนะครับก็จากที่เป็นยางพาราอย่างเดียวเราก็ปลูกพวกนี้เข้าไปนะแต่ก็เสียนะครับบางครั้งถ้าเราไม่ดูแลให้ดีครับมันจะเป็นป่ารก ครับมันจะทึบไปหมดนะครับแต่เราได้จัดการเหมือนผมเนี่ยผมให้คนนั้นมาจัดการพวกกิ่งพวกก้านออกเนี่ยมันทำให้มันโปร่งพอมันโปร่งแล้วนะครับลมอากาศแสงมันก็ เข้าได้ดีนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ ข้างล่างที่จะมีปัญหาเรื่องของเชื้อราหรืออะไรในอนาคตนะครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับพวกนี้ปุ๋ยพยายามใส่เพิ่มหน่อยนะครับเพราะว่า นะครับต้นไม้นะครับจากมันมี700มันมีเป็น 1,400 เนี่ยเวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ย นะครับมันไม่เพียงพอกันเขาหาอาหารกินเองก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่เพียงพอเพราะว่าอย่างทีดินเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นดินลูกรังนะครับ ดูลักษณะของดินหินดินลูกรังเนี่ยธาตุอาหารเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันต้องได้จากการเติมเต็มเข้าไปนะครับและอย่างหนึ่งต่อไปเนี่ยพวกใบพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวเขาจะย่อยอาหารนะครับย่อยเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เองนะครับ นะครับเนี่ย นะครับรากเนี่ยรากยางนะครับรากยางนะครับต้นไม้ครับก็มาหาครับพวกนี้ที่ผมกองเอาไว้นะครับเดี๋ยวต่อไปมันเปื่อยมันจะสลายครับพวกรากพวกนี้ก็จะมากินมันก็เกิดเป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งนะครับบางครั้งนะครับใบของเขาเองย่อยสลาย ตัวเขาไม่ได้กินเองนะครับก็ให้ตัวอื่นมากินไม้ป่ามากินใบยางใบยาต้นยางมากินใบไม้ป่าก็เกื้อกูลกันไป ครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นสวนยางนะครับที่ปลูกร่วมกับไม้ป่าไม้ป่าก็หลากหลายนะครับแปลงนี้ไม่ได้เน้นปลูกไว้ไม้ป่าอย่างเดียวนะครับไม่ได้เชิงพาณิชย์นะครับอันนี้ก็คือเชิงไว้ปลูกเดี๋ยวบางอย่างครับพวกเหมือนพวกไอ สะเดาครับพวกสะเดาต้นมันจะโตเร็วนะครับเราก็จะมาโค่นไปทำบ้านทำอะไรแต่ก็เสียเวลาเราจะเอาล้มเอาลงนะครับมันต้องจ้างคนขึ้นไปตัดนะครับแล้วก็ลมไม่เช่นนั้นมันก็จะตีกันหมดเพราะว่าเราปลูกแน่น นี่คือถ้าพูดก็คือ3 คูณ 3นะครับ3 คูณ 3คือต้นยางกับไม้ป่ามา3 เมตรไม้ป่าต้นยาง3 เมตรทุกอย่างคือ3 คูณ 3จากเราปลูก3 คูณ 7นะครับก็พื้นที่ก็จะเหลือประมาณนะครับ3 คูณ 3ทั้งแปลงนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ ไม้ป่าร่วมยางพารานะครับผมฝากติดตาม YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม